สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่สนใจในการขับ Grab นะครับ ถอดแมสก่อน ผมขอเล่าเรื่องวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาให้ฟังนะครับ ผมขับ Grab อยู่ได้ประมาณ ตอนถึงตอน สิบหกนาฬิกานะครับ ผมก็ไปส่งอาหารให้ลูกค้าเสร็จนะครับ ผมส่งอาหารลูกค้าเสร็จ ผมก็ขับรถกลับนะครับ เพื่อจะไปหาออเดอร์นะครับ พอขับไปทางตรงนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งขับออกมาจากด้านข้างถนนนะครับ ทำให้ผมเบรกกระทันหันนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้รถชนนะครับ ตัวของผมไป ชนกับรถกระบะนะครับ แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของผมก็ไปชนกับรถคนที่ตัดหน้ามานะครับ พอเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ เราต้องทำยังไงครับ ผมเกิดอุบัติเหตุนะครับ ผมก็กด ออฟไลน์เลยครับ ผมปิดออฟไลน์เพราะว่าโทรศัพท์ก็อยู่ที่ข้างหน้าผมใช่ไหมครับ ผมปิดออฟไลน์นะครับ แล้วผมก็โทรไปแจ้งที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ย่อยของ Grab นะครับ ให้เขามาช่วยดูนะครับ ให้ช่วยประสานงานนะครับ พอแจ้งอุบัติเหตุเสร็จนะครับ ผมก็ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ รักษาตัวเสร็จ ผมก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับ ผมก็ติดต่อ Grab นะครับ ติดต่อไปทางโทรศัพท์นะครับ เพื่อแจ้งอุบัติเหตุ แล้วก็ขอเปิดระบบนะครับ เพราะว่า พอตอนเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทางศูนย์เขาจะปิดระบบของเรานะครับ นี่เขาจะปิดแบบนี้นะครับ ผมจะขึ้นให้ดูนะครับ นี่จะขึ้นบอกว่าบัญชีของคุณถูกระงับงานการใช้งานนะครับ กรุณาตรวจสอบข้อความ เอส เอ็ม เอส จาก Grab นะครับ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราก็ไปตรวจข้อตรวจสอบข้อความนะครับ พอ Grab เขาจะส่งข้อความมาให้เรานะครับ ให้เรา เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ Grab Support นะครับ เขาก็ให้เบอร์เราติดต่อไปเลยนะครับ ว่าเราจะติดต่อไป ขอความช่วยเหลือนะครับ นี่เบอร์ที่ติดต่อได้นะครับ ผมให้โทรไปเบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามห้า ห้าสี่ห้าหก นะครับ โทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วเขาจะขออีเมลเรานะครับ เพื่อจะส่ง ข้อมูลมาให้เรานะครับ แล้วก็ปริ้นเอกสารนี้มาได้เลยนะครับ เอกสารของบริษัทชับนะครับ เพราะเราทำการขับ Grab นี่ครับ เราทำอุบัติเหตุ ทางประกันที่บริษัทชับนะครับ นี่บริษัทชับ ชับก็จะส่งอีเมลมาให้เรานะครับ เราก็เปิดเปิดอีเมลดูนะครับ นี่ ผมเปิดให้ดูนะครับ Grab เคลมนะครับ เรียนคุณเทพฤทธิ์นะครับ สืบเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เขาก็บอกนะครับ ของผมกรณีของผมนะครับ ผมจ่ายค่าพยาบาลไปก่อนนะครับ สองพันแปดร้อยสี่ บาทนะครับ ผมก็ต้องเอายื่นเรื่องตัวนี้นะครับ ไปเพื่อเพื่อขอค่ารักษาพยาบาลกลับมานะครับ เอกสารก็จะมีสามแผ่นนะครับ ของบริษัทชับที่เราต้องปริ้นออกมา เพื่อจะส่งให้บริษัทนะครับ หากการส่งนี้ต้องส่งทางไปรษณีย์อย่างเดียวนะครับ ไปรษณีย์ไทยอย่างเดียวนะครับ บริษัทอื่นเขาจะไม่รับนะครับ แล้วที่สำคัญเราต้องแชทไปขอพนักงานด้วยนะครับ ขอ ไอ ดี Booking นะครับ นี่ ไอ ดี Booking ของเราก็จะปริ้นมาด้วยนะครับ หนึ่งแผ่น ผมจะขึ้น ไอ ดี Booking ให้ดูนะครับ ที่ผมขอพนักงานไปวันก่อนนะครับ นี่ครับ วันก่อนของเราก็จะโดนแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องโทรไปหาที่ศูนย์ Grab ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเปิดระบบของเรานะครับ พอเปิดระบบเสร็จ ผมก็เข้าไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ นี่นะครับ ผมผมจะขอ ไอ ดี Booking หน่อยครับ วันที่เกิดอุบัติเหตุครับ เราต้องมี ไอ ดี Booking ด้วยนะครับ ไอ ดี Booking ก็คือแบบนี้นะครับ ทางศูนย์เขาจะส่ง ไอ ดี Booking มาให้เรานะครับ มันจะเริ่มต้นด้วย A นะครับ เอ สาม จี เอ็กซ์ อาร์ โอ คิว ไอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ ดี เอส จี เอฟ สามหกแปด โอ ดับเบิลยู แอล ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องปริ้นมานะครับ นี่ผมปริ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปส่งให้ไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็เลยแวะมาทำข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับทราบกันนะครับ เวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขับ Grab มาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราขอค่าชดเชยได้นะครับ เราขอค่าพยาบาลได้นะครับ เอกสารที่เราจะปริ้นมานะครับ เราก็เข้าไปที่อีเมลนะครับ เขาจะส่งมาให้ข้างด้านล่างนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ บริษัทชับสามแผ่นนี่นะครับ ผมก็ปริ้นมาแล้วนะครับ ปริ้นมาก็กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ สามแผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม แผ่นนี่ผมปริ้นมาแล้วนะครับ และเอกสารที่เราต้องมีนะครับ นี่เขาก็เขียนว่าให้เลยนะครับ แบบฟอร์มการเบิกประเมินประกันนะครับ กรุณากรอกแบบฟอร์มที่แนบมาให้ละเอียดครบถ้วนนะครับ เบอร์โทรศัพท์อีเมล ส่วนช่องที่เลขสามกรมธรรม์เว้นว่างไว้ และกรุณาส่งกลับมาทั้งสามหน้านะครับ เราก็ต้องส่งกลับไปทั้งสามหน้านะครับ สอง ภาพถ่ายหน้าจอ ไอ ดี Booking ของเรานะครับ นี่เราก็มีแล้วนะครับ อันที่สามก็คือสำเนาบัตรประชาชนของผู้ประสบเหตุนะครับ เราก็ต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเราไปด้วยนะครับ นี่ผมก็ถ่ายมาแล้วนะครับ ข้อสี่สำเนาใบขับขี่นะครับ เราต้องถ่ายสำเนาใบขับขี่ไปด้วยนะครับ นี่ผมก็ถ่ายมาแล้วนะครับ หก อันที่ห้านะครับสำเนาบันทึกประจำวันของตำรวจนะครับ ไปแจ้งความนะครับ ถ้ามีนะครับ ข้อหกกรณีไม่ได้เบิกจากพรบนะครับ แล้วก็เบิกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เบิกจากพรบนะครับ นี่เราก็ส่งไปที่ตู้ปนนะครับ เราไปส่งที่ไปรษณีย์เท่านั้นนะครับ ที่ตู้ปน หนึ่งหนึ่งสามปนสีลมกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่นะครับ เอกสารที่เราต้องมีนะครับ นี่กับใบเสร็จที่เราเสียเงินไปนะครับ ใบแจ้งความจากตำรวจนะครับ ใบรับรองแพทย์นะครับ ใบรับรองแพทย์นะครับ ที่สำคัญนะครับ นี่บัญชีธนาคารของเรานะครับ เราต้องให้เขาโอนเงินมาให้เรานะครับ แล้วก็เราปริ้นมาสามแผ่นของที่ส่งมาให้ในอีเมลนะครับ แล้วก็ ไอ ดี Booking นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปส่งเอกสารก่อนนะครับ ที่ไปรษณีย์นะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราก็สามารถเคลมกับบริษัทได้นะครับ บริษัทที่เราทำประกันของ Grab นะครับ บริษัทชับนะครับ เราทำใน แอปเราเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมไปส่งเอกสารก่อนครับ